สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเอาผักกะเดาไปกินเด้อเหม็นได้ซ้ำนั่นล่ะ บาดนี้สิขึ้นเอา ห่วยมาเอาขอลงแต่แม่ลงบ่ได้เด้อแน่
เฮ้ย <laughs> แล้วแต่ห่วงแล้ว <laughs> ขึ้นได้ลงบ่ได้ <laughs> ลงเอาตัว
มาถ่ายก็ต้นผักกะเดาบ่นะ
เอา <coughs> พี่น้อง
มาแม่มาแม่เอาลงแม่ลงบ่ได้เด้อแน่
ขึ้นคือขึ้นได้วะลงลงบ่ได้บัดที่เนี่ยเอา <laughs>
ก็สูงแท้ล่ะ
โอ้ยหาจินใส่เงย มันบ่สูงดอกซ้ำนี่หนึ่งลงรอด เดี๋ยวสิเจ็บมึงนี่ท่า ผักกะเดาพี่น้องครับ ผักสะเดา
บอกมาเอาลงกับบ่มาเอาลงเนาะ
ไม่
แต่แม่น่ายหลาย
เร็วๆแล้วมันคำแล้ว พอละป้านั่น
เด็ดเอาใบออกเอาไปลวก ใส่ส้มเผ็ดไปกินโดนๆเฮ็ดน้ำปลาหวานหอม
อืมเป็นหยังเฮ็ดรอด ผักสะเดาพี่น้องครับ ปีนี้บ่งามบ่ดกปานใด แต่ว่าสองปีขึ้นหลังนี่โอ้ยดกหลายครับ เท่าแม่ประไพพันธุ์เพิ่นก็มาเอาครับจากฮ่องกง ปีนี้ ยากน้ำหลานน้อยตี้ครับ บ่เห็น เพิ่นมาบ้านปีใหม่ ถึงโควิดโควิดแหละพี่น้อง เจ็บอยู่นี่ละเดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนากัน แต่ว่ากระดกอยู่ได้พี่น้องครับ พี่เหลียวเบิ่งอยู่มุมไกลๆพี่มันดกอยู่ ผู้ใดอยากได้เมาได้พี่น้องเด้อครับอืมบ่แพงดอกผักกระเดาแต่ว่าตัวนี้แซ่บอีหลีครับ บ่ได้ย่องครับ เป็นผักกระเดา ต้นกกต้นเข้าครับมาล่างพอเฒ่าแม่เฒ่ามันปลูกไว้นะครับพี่น้อง โอ้มือนี้อีเกิงมาขึ้นตะเว้นเถอะเนาะ อีเกิงก็ขึ้นครับ ตาเว้นก็สิลงบัดที่นี่ เฮ้อ นี่แหละธรรมชาติ ตะเวน ส่วนพุ่นคืออีเกิ้ง พี่น้องครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับความเจ็บจะสลายความไข่ยะสมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคน เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้ววะที่นี่ สิกลับบ้านแล้วพี่น้องแต่ว่า คุณเนื้อเพิ่นก็สิไปหดผักมันต่อที่ ช่วงนี้มันคำไว้พี่น้อง แต่เอาง่ายว่าแบบที่นี่ แนวใส่ผักกระเดามา ไข่แน่ก็ค้นเถอะวะ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง
บายสวัสดีจ้า
กลับเอง